สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าว ด่อนคนโก้เป็นแล้วครับ วันนี้พาพี่น้องมา
มาไว้อันนี้นะ
นะครับมันมาเป็นต้มครับ
นี่แหละตะกั่วนะ อืมเออเห็นตัว
นี่ต้มตะกั่ว
อืม
ต้มตะกั่ว
น้ำกินเลยมา
ต้มกันครับนี่คือบล็อกครับบล็อก
ย้ำขวด ล็อกไปจะก่อนย้ำขวดใส่อันใส่ได้จิตขวดรถดิ
อืม
ไม่ได้หลอกเราไข่ตลอด
อืม
บ่เออเอา
ไล่ รถน่ะ
นี่ครับ
ไล่ไปถูกว่าที่บัว
ยังไงแล้วก็ต้มมา แต่เฮ็ดมาจากปีแล้วเนี่ย
โอ้ มาจากแปด
มัน
เฮ็ดมาวะแต่ออกโรงเรียน
แต่ออกโรงเรียนพุ่นละวาด
เออจะได้สิบเจ็ดปีแล้วปีนี้
เฮ็ดมา
ในโรงเรียนปสี่
โอ้ตั้งตั้งแต่ป
ปสี่
ตั้งแต่ปสี่พุ่นละ
เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบสอง
สี่สิบสองแล้ว
จากปีนับรถหกสิบเลย
อาชีพหลักของตอนนี้ของการทำเฮ็ดครับ
ฮะ
นี่พี่น้องเฮ็ดง่ายๆพุ่นละ
โอ้ ง่ายอย่างนี้มันแป้นบ่ฮ้อนเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งซื่อๆเด้เนี่ย
โอ้ง่ายอีหลีเนาะ อืม
ที่มันบ่ทันฮ้อนไปให้เจ้าเบิ่งแต่ละเจ้าไทยเบิ่งนี่น่ะ
เอางามงามงาม
ใหม่เลยนี่เนาะ
การตามมันข้างข้างข้าง
อืม
พุ่น
คนไป
คือการเฮ็ดลูกมองครับ
ไปได้บุญไปสอบได้ลางไว้ มันไปเอาเล็งทุกวัน
มันบ่ทันฮ้อนมันฮ้อนความฮ้อนยังบ่พอ
ความความร้อนยังบ่พอ
จักหน่อยเออจักหน่อยก่อนหาคนใส่ขวดให้ลองเบิ่งซื่อๆ
นี่
เอากล้องออกไป
นี่คือลูกเบอร์เก้า
อืม
มือมือมือ มองข้าง มันไม่คนละ
เฮ็ดง่ายบ่พี่น้อง
มืออื่นอีกคน
<laughs> ได้ลงผึ่งแล้วค่ะเจ้าตั้งไว้แล้วเฮามาเบิ่งโอ้ง่ายเนาะเฮ็ดเพราะว่า
มือคนไป เปลี่ยน แต่มันเครื่องรถคือ
มันก็กลมแล้วเนาะ
อืม
มา
เฮ็ดไปแล้วเนาะเฮ็ดพิมพ์ไปแล้วเนาะ
อืม กลมไปแล้วนี่ไม่อิหยังเลยเนี่ยเนาะ
ไม่ดูไม่ประดู
ไม่ดู
หัว
ไม่ดูครับมันบล็อกเหล็กหรือบล็อกไม้
อืม
ถ้าลูกใหญ่
นี่คือการกวดลูกม่องอืม นะ เกิดมาก็ครั้งก็เคยเห็นนี่แหละ
อยู่บ้านเนี่ยเขาเจ้าบ่เคยเห็น
อืม
มองมองเก็บมัน
ไม่เคยเห็นจักเทื่อเลย
แปลว่า
นี่แต่
บ่ได้อยู่บ้านแม่นบ่
ซื้อมาใส่
ไปทำงานต่างจังหวัด
บ่แล้วหาปลาอยู่ตลอดแล้วแต่ว่าบ่เห็นมัน
ถ้ามันทำงาน
เฮ็ดจักเทื่อมีแต่ไปซื้อเพิ่นมา
โอ้
นี่เด้ เพิ่นสิเคาะออกแล้วบัดนี้ครับอืม อืม โอ้งามเว้ย
อย่าบายเด้
ยังบ่พอยังบ่ได้ติ
ได้บ่ได้แล้วแต่
บ่กล้า
ก็ เออก็ว่า
ยังห่อนจ้ะ
บ่สิบายอยู่ซั่น
มันฮอดเออ <laughs> บ่ได้
โอ้งามเว้ย
บ่ได้มาคือจะบ่ไป
ไหม อืมต้มตะกั่ว
แต่ช่วงได้ประมาณนั้นโอ้ยมันปวดปวดม่วงสุดแต่ก็ร้องไป
อืม อืม
อยู่ไสอยู่อันอิหยังเกาะนาง อีกล้วยอยู่ไสเกาะ อีกล้วยอยู่ไสเกาะมันเห็น เขาลงอันนี้ล่ะ
อยู่สวีเดน
สวีเดน
อืม เว้ย โอ้ต้องได้เผาเหล็กก่อนเนาะ
อืม
อืม โอ้ลูกงามเว้ย เหลื่อมงามดีนะ
มันเฮาพิมพ์พิมพ์ไม้สิงามอยู่พิมพ์เล็กมันบ่งาม
อืม ในเมืองหนองคายจะไปส่งไสบ่นี่
โอ้ยตัดออกหลายขาแล้วเด้เขาแล้วแต่ก่อนกับประมงการค้าเขานี่แหละ
อืม
เริ่มต้น ลงนครแด
ร้านประมงก็รูปบ่งามนะ
อยู่เด้อยู่มันบ่มันพิมพ์มาจากกรุงเทพมันบ่งามแล้วพิมพ์เล็กเอาอ่ะ
มาแต่กรุงเทพบ่เนี่ยที่ร้านประมงหรือว่ามาแต่ลาวผู้ใดว่ามาแต่ลาว
อืม ซุม มาแต่ลาวก็มีแต่กรุงเทพเป็นกรุงเทพสีดำ
อืม
อ่ะผู้บ่มักก็มาจ้างเฮารอใหม่เพราะว่ากรุงเทพมันเป็นมันดำแล้วก็โอ
อืม
เนื้ออ่อน้
เอาใส่ควนกลุ่มพู้นแหล้ว
ทั้งอ่อนก็ทั้งอ่อนทั้ง
อ่อนอืม
หูน้อยหูน้อยหูตีบอีกก็มี
อืม อืมอืมนั่นน่ะ
อืม
โอ้
เขาก็ไม่เฮารอให้ใหม่
อืมงามบ่
นั่นคนไทย
ห้าหกกิโลสิโดนอีหยังเนี่ยนี่
อืมเที่ยวละกิโลพุ่น
เกือบพู้นแล้ว เกือบพู้นแล้ว
เก็บง่าย
เดือนเดือนสิบเอ็ดนี่คือเดือนหยังใจ เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดบ่เขาเจ้าสิเล่นรุ่นนี้บ้านเฮาก็ได้
อืม
อืม
หัวแท้ละไปซื้อแล้ว
นี่คือตะกั่วครับที่เพิ่นเฮ็ด ซื้อมาครับเพิ่นมาต้มครับนี่ครับ
อืมอืมใช่ล่ะ
นี่ครับ อืมโอ้ งามดีเนาะเขียวม่องๆวะ
<laughs>
งามดี อืม ให้หนองคายมีจักสร้างนี่
สั่งเดียว
สร้างเดียวในหนองคาย <laughs> ในอำเภอเมืองเนาะ
อืม
อำเภออื่นบ่นี่รู้จัก
บ่ค่อยมีมันบ่มีคนเฮ็ดดอก
บ่เคยมีเด็กน้อยเขาก็
อืม
มีแต่โรงงาน
เฮ็ดเป็นเบิดทุกคนเขาอั่น
อืม
นั่งบ่ทน นั่งจังซี่เบิดมื้อเบิดเว็นมันนั่งบ่ได้มัน
อืม
บ่ทนเขาบ่ดอก
อืม
มันบ่เอา
สู่ลงเขาเฮ็ดงานบริษัทดีกว่าเขาอยู่กรุงเทพ
ปวดเขาเออเขาไปเฮ็ดงานบริษัทได้หลายคนเฮาเฮาได้มื้อละห้าละสิบก็เอาพอได้ซื้อน้ำปลาผงชูรสกิน
อืม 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 อืม
เอาอย่าเฝ้าเมื่อผู้สาว
จ้างสองคนมันจะซอยกัน
เอาเอา
มันเย็นแล้วล่ะนะ
อืม
อือ
เย็นละพอบ่ได้
อืม
อืม
สองกิโลนึงบ่หลายดอก
อืม
มันบ่มีดมันสับบ่มันแข็ง
เผาเหล็ก
แข็ง อะไร
พอ
คัน
เผาเหล็ก
เราใส่
ผู้รอว่าแข็งก็คือแข็ง
อืม อืม
แต่ผู้ละคนเขาเจ้าบ่บ่สับเด้เขาเจ้าสู้เอา
อืม
สู้เอาแบบหักพวกว่ากุ้มหลายปีบ่กันน่ะ
เออ สู้เอาแบบหักเอาบ่
เออหักเอาหั่น
หักเอา
กุ้มหลายปีเอาเอาออกให้ได้อันกระสอบอยู่ใกล้นะเออ
อืม หักเอาบ่ได้แล้วมองทางทางเรา
เขาเจ้า สู้เอาห้องสู้นะห้องสู้เอาเดี๋ยวสู้เอาเอาได้เขาในนี่นะ
บ่ อืม
สอดเขาลูก
สอดเขารดนะ
ลางคนอืม
มีซุ้มอันนึงเออเขาเจ้าสิสู้เอาอันนั้นคือว่าซับละหักโปะแต่ว่านั้น
อืม อืม
บางนั้นหั่นโอ้โดนเก้าปีสิบปีพุ่นละวะมันบ่ได้หักง่ายเด้
อืม
แต่กลัวแข็ง
มองสั้นเดียวก็เฮ็ดได้อยู่ อืมหักเอา
เขาเจ้าสู้เอา
อันนี้บักนั้น
มันกุ้มโดนเขาจะว่าขี้คร้านมาแต่มันบ่หมันคือคือจังซื่นเฮาเด้ล่ะ มันถึงน้ำมันดังซุงเสียงซุงเสียงสินะคือเฮาไล่ป่านะ
อืม
มันสิเป็นคือเฮาเอาเหล็กไล่ป่า โอ้ฮ้อนละมือก็ได้
นี่งามป่ะ อันนี้มาบกหอดโรงงาน
<laughs>
<laughs> มาบางหันบ่ได้ถ่าย นี่
ทุกคนก็ซื้อไปจ้างขายให้มันเย็นซะก่อนเอาน้ำตู้ไปก็ได้
อืม
แต่มันสิได้เย็นๆแล้ว
อืม เนี่ย ต้มแล้วก็มารอ
แต่ผู้เจ้าไปลงคลิปผู้แซวมาทางคลิปมาเป็น
อืม
วิจารณ์ในคลิปว่าเป็นหยังคือบ่ใส่แมสปิดดังแหน่สารตะกั่วเจ้ามันก็ว่าตะกั่วดอกมันเป็นซืน
อืม อืม มีแต่ อืม
ตัวนี้บ่แม่นสารตะกั่วสารตะกั่วคือพวกออกเสื่อม
อืม
ตัวนี้เป็นซืน โอ้คันตาคันเห็นมีคลิปก่อนนักล่าปานของ
บ่มันได้เข้าคลิปมาเพื่อสิลงนำกันได้
บ่หมายถึงว่าข้อยไปจิ้มเบิ่งของเพิ่น
อืม
อืม
แล้วมีคนแซวมาเจ้าคือบ่ใส่แมส
อืม
<laughs>
บ่รู้เรื่องดอกเว้าเรื่องคลิปก็ได้มีแต่ไปนำหมู่ซื่อซื่อ
อืม
เขาเจ้าว่าเป็นหยังคือบ่ใส่แนวปิดดังแหน่มันมีสาร
มีสารตะกั่วเนาะ
อืมแต่มันบ่แม่นมันเป็นซืนตัวเนี้ย
อืม
ที่เป็นสารตะกั่วจริงๆอะพวกออกเสื่อม
คัน คันสิเป็นก็ต้องเป็นมาแต่โดนแล้วเนาะเฮ็ดมาหลายปีแล้ว
โอ้ เพิ่นว่าสิล่ะ
บ่มันนั่น บ่บ่กล้าเฮ็ดแล้วมัน
ว่ามีสารตะกั่ว
จ้ะ
ก็ขิวมันควร
อืม
แล้วพวกเพิ่
อืม
ควรกุ้ม
นก็ว่า โอ๊ยบ่ย้านบ่ย้านตายว่าซั้นเอาคนที่บ่เฮ็ดงานนี่เขาเจ้าลอกคราบบ่เขาได้ว่าจั่งซี้
พู้นแหล้ว
อืม
เอาก็ตายไปกี่วันเมื่อก่อนสี่สิบกว่าปีนี่แหละ
แม่น
อืม
ให้ลองตาย
มันบ่
อืม
มันเป็นซืนบ่แม่นบ่สารตะกั่ว
อืม
พวกที่เป็นสารตะกั่วพวกออกเสื่อม
มันบ่เป็นสารตะกั่วดอก
อืม
พวกออกเสื่อมน่ะคือสารตะกั่วมันสิขิวกุ้มเลยล่ะ
อืม
อ่าเจ้านั่นก็
โอ้ยจะมานั่งได้บัดนี้ก็ได้ บ่กล้าเฮ็ดอันนั้นก็ได้
อืม อืม
โอ้หม้อบ่ฮ้อนนะ
พวกเขาเจ้าออก
หม้อฮ้อนเฮ็ดให้เราเบิ่ง
ออกเสื่อมน่ะสาร
อืม
เออใคร
ตะกั่ว
นี่
อืม เขาก็คัดไปเฮ็ดต่างหาก
ตัวนี้มีสารเนาะนี่เนาะ
อืมมีสาร
อันนี้เราบ่ต้องบ่ต้องบ่บ่ใช้แม่นบ่
บ่เอาไปเฮ็ดไปเฮ็ดหม้อน้ำเขาเฮ็ดหม้อน้ำหางลิ้น
ซุมมีสาร อืมนี่ครับ
ด้านหม้อด้านที่ซ่อมกับหม้อน้ำ
ตะกั่วซุมนี้มีสาร
อืม
ซุมแบบนี้บ่มีสารเนาะ
แต่ที่มันเป็นซืนนี่
อืม อืม
ซืน
คืออันทองคำกับทองแดง
อ่าตัวนั้นเป็นซืน
ตัวนี้บ่มีสาร
บ่บ่มี
ถ้าตัวนี้มีสารเราบ่เฮ็ดนี่ตัวนี้เนาะเราเฮ็ดตัวนี้
อืม อืม
สารตะกั่ว อืม
มันจะมีประทับตาของจีนอยู่บ่
อืม อืมของจีนเนาะ
คิดว่าของจีนมันประทับตา
อืม ตัวหนังสือจีน นี่
อันนี้อันนี้ของเราเป็นแค่ซืนเนี่ยมันบ่เป็นอันตราย
อืม บ่อันตราย
ตัวนี้มันสิเป็นอันนะมันเห็นเคยเห็นห่านแก๊สบ่
อืม
มันเป็นแร่คือภูเขานะบัดเรามาต้มใส่หม้อมันละลายมันสิไหลออกมาเลยเพิ่นเอามาแต่ลาว
อืม อืม
เราต้องเอาตะกั่วแข็งผสมเอา พอบ่
จ้ะ
อันนี้ซื้อมาจากไสก่อนนี่
ก็ซื้อมานำร้านเขาหั้นแหล้ว
นำร้านน่ะมีขายติ
อืมเราเออเราสิบ่ซื้อตัวนี้เราสิซื้อเอาแต่ตัวนี้
อืม อันนี้
แต่ตัวนี้ปนมา
อันนี้เขาเจ้ามาขายเฮ็ดตะกั่วแบนเนาะ
อืม
จ้ะ
อืม
เขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าหนีบใส่น้ำม่อง
ก็แบบ
เอาตอนนั้นก็สิพอไปได้หกกิโลนึงว่ะ
หกกิโล
สามสิบกิโลแล้วก็ลาวเขามาเอา ขนมนี่แม่นอยู่เขาเจ้าสั่งแต่รุ่นนี้รุ่นนี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้แล้วก็ใหญ่เงินเหรียญสิบอีก
อืม อืม อืม
เดือนหาเดือนสี่
อืม
มีคนถามหายวง
เป็นคน
เออ
เออ
ยวง
เออยวงใหญ่
อืม
อู้ใหญ่อะไรมันก็ฮอดเบอร์สิบห้านะเฮาเฮ็ดนะ เฮ็ดหลายเครื่องมือเครื่องเสียนเฮาบ่พอ
ยวงก็เฮ็ดเป็นอยู่ที่เจ้าเฮ็ด
บ่มียวงเฮ็ดบ่ได้
มันยวงมันเป็นเหล็กบ่
มันเป็นลวดตัว
ยวงเป็นเด็ก
เนาะ
ลวดตัวนั้นน่ะ
ลวดมันเด็ก
มันเป็นตะกั่วเนาะ
บ่บ่แม่นตะกั่ว
ยวงใหญ่เห็นอยู่ในบ้าน
อืมเขาเจ้าก็ถามอยู่ว่าตะ
อืม
อยากได้ยวงซั่น
ยวงกับเขาลั่นเขาโลดลั่น
อยู่หนองอยู่หนองคายบ่มีว่ายวง
บ่มีบ่มีมีแต่อยู่นครพนม
อืม
นครพนมท่าอุเทนแม่น
บ้านบ้านเราบ่ค่อยใช้ยวงเนาะ
บ่บ่ใช่เขาเจ้าใส่เด้เขาเจ้าตัวส่งไปพุ่น
อืม
ส่งยวงตัวส่งไปทางนั้น
บ้านเราบ่มียวง
อืมบ้านเฮาบ่มียวงบ้านเฮาบ่ใส่
อืม
เอามาเฮาก็บ่ได้ขายเปลืองทุนเฮาซื่อๆนี่แหละ เจ้าก็บ่ถามว่าอันมีลูกเบอร์นี้ว่าซั่นสมมุติ มีบ่
มี
มีบ่
แต่
มี
แต่มันสิบ่เข้าสิได้บ่แม่นบ่
ว่ามันหูตันบ่ มันอ่อน
บ่ขาวมันดำ
แต่ว่าเออเด้
อ่อนพร้อมเด้อค่ะ
อืม
อยู่ร้านอยู่ร้านใหญ่มีอยู่แต่ว่าหากบ่ขาวแบบนี้บ่ บ่แข็งคือจั่งซี้
บ่บ่ขาวดำอ่อน
อันนี้ทนนี่เนาะ
อืม
ทนมันแข็งอันนั้นตะกั่ว มันอ่อนตะกั่วอ่อนอยู่ร้าน
เออแม่นอีหลี
อืม
เขาเมาแต่พี่เดี๋ยวส่วนมากมันอยู่ใกล้แต่บ้านหาคำมันบูจักเบิดบ้านตัว
อยู่ตามร้านมันสิอ่อนครับ แต่ว่า อืมอันนี้มันสิแข็ง
ตายไปแล้วก็สองไร่แล้วว่าแม่นบ่
อืม
อันซุมเฮ็ด
เคยแล้วนั่น
แล้วก็คนใดก็ผู้หนึ่งฮะ อืม
ไอ้อย่างนั้นละของเออ
วอนวอน
อืม
วอนค่ะแม่น
วอนก็มีเบอร์
ทำ
เออผู้ใดอยากได้ก็มาสั่งเอามีเบอร์เธออยู่เด้อ
อืมเบอร์โทรหยังล่ะตา
วอนไป
เบอร์เธอศูนย์แปดเจ็ดแปดหกสี่แปดเจ็ดสี่หก
เอออยากได้หลายอยากได้น้อยมาสั่งเอาโลด
เออโทรมาเลยมาสั่งเอา
เออ เออ บอกค่าส่งมาให้เพิ่น
อันละ เออ มาเบิ่งเอาโลด
เออสั่งมาแล้วไปส่งไปให้เลย
อ่า อืม
โอนเงินให้เลย
อืม
ถามราคาได้ครับ
เออ
สอบถามราคาก่อนก็ได้ใกล้ๆเนาะ
เออเออ
เออเออ
อืม
ก่อน
อืมถามราคาก่อนก็ได้มันขายโลเท่าใดครับ
นั่นแหละนั่นแหละ อืม อืม
เอาขอบคุณหลายๆตา
เอาเอาโชคดีโชคดี
เอา ขอบคุณหลายหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวอ่อนตัวนี้ใส่
อืมนี่คือพิมพ์ครับ
น้อยให้ลูกไง
อืม
ยังอยู่น้องอยู่
เดี๋ยวอ่อนใส่เอาพิมพ์
เขาไปสวิ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ใหม่ครับพิมพ์บอกเบอร์นั้นเบอร์นี้นี่ครับ
อืม
มีหน่อยมีใหญ่มีเบิดนี่นี่ครับพิมพ์มันครับ มีทุกรุ่นพี่น้องนี่ เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้
อืม
พามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดลูกตะกั่ว
โอเค ตะกั่วก็ได้เออนี่ละ
อืม เพิ่นก็สิต้มอีกครับ
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นโอ้เฮ็ดหลายเฮ็ดเป็นตันครับเพิ่นสั่งมา ทางนครพนมก็สั่งบ่ตา
เออ นครพนมกรุงเทพออกเกษม
อืม อืมสั่งมาเบิดครับ
สูงไปหลายก็บ่ดีเด้อเก็บภาษีจะเลย
หลายหลาย
บ่มีภาษีดอก
หลายจังหวัดอยู่ครับเพิ่นสั่งมาครับ
เบิดแล้ว
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ